โรงเรียนบ้านพันชนะตั้งอยู่ตำบลพันชนะ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต ห้า ด้วยความตระหนักถึงปัญหาถึงความสำคัญในการลดใช้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียน สภานักเรียนจึงได้ประชุมเพื่อหาแนวทางแก้ไขการลดใช้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการถุงผ้ารักโลก สภานักเรียนประชาสัมพันธ์ช่วงเช้าการลดใช้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียนเป็นประจำทุกวัน สภานักเรียนประสานความร่วมมือการลดใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกที่หน้าเสาธง ห้องเรียนร้านค้าภายในโรงเรียนและในชุมชน นักเรียนใช้ปิ่นโตกล่องข้าวใส่อาหารเป็นของตัวเอง หลังจากเริ่มทำโครงการถุงผ้ารักโลก จึงทำให้ถุงพลาสติกภายในโรงเรียนลดลง นักเรียนหันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกมากขึ้น จึงทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่ารู้น่าเรียน
เรามาลดใช้กันเถอะลดใช้ถุงพลาสติกเพื่อยืดชีวิตให้โลกยืนยาว หากเราไม่รับไม่ผิดลดรับถุงพลาสติก นี่คือวิถีชีวิต เรามาลดใช้กันเถอะลดใช้ถุงพลาสติกเพื่อยืดชีวิตให้โลกยืนยาว หากเราไม่รับไม่ผิดลดรับถุงพลาสติก นี่คือวิถีชีวิต ของคนรุ่นใหม่ ดาดีดาดาดาวิธีคนรักโลก